One News ตรงไปตรงมา
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงกำลังซ่อมแซมอุปกรณ์อื่นๆที่ชำรุด ปรับภูมิทัศน์สายไฟที่ระยงระยาง ภายในห้องเรียนคอมพิวเตอร์ และอาคารเรียน ให้กับโรงเรียนคลองกัญญา อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ หลังพบว่าสายไฟรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆในห้องเรียน ไม่ปลอดภัยต่อเด็กนักเรียนวัยประถมศึกษาแห่งนี้ โรงเรียนคลองกัญญาเป็นหนึ่งใน 60 โรงเรียน ที่การไฟฟ้านครหลวงเข้าดำเนินการปรับปรุงโดยระบบสายไฟฟ้าใหม่ที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบควบคุมของการไฟฟ้านครหลวง 3 พื้นที่ คือกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงเผยว่า การไฟฟ้านครหลวงได้จัดสรรงบประมาณ 21 ล้านบาท เพื่อพัฒนาปรับปรุงระบบไฟฟ้าในสถานศึกษา โดยเฉพาะระดับประถมศึกษา ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในการให้ความรู้แก่เยาวชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะติดตั้งสายดินนะฮะสายดินซึ่งเป็นส่วนสำคัญเพื่อป้องกันการถูกดูดจากไฟฟ้าได้ครับ ปรับปรุงระบบไฟฟ้าในโรงเรียนซึ่งมีสภาพไม่ปลอดภัยไม่ได้มาตรฐาน เราก็จะปรับปรุงให้ได้มาตรฐาน แล้วก็เป็นปลอดภัยกับเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นกำลังของชาติ
โครงการดีๆไม่ได้หยุดแค่นั้น เพราะหลังจากที่ปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้พร้อมใช้ เด็กๆก็ต่างก้มหน้าก้มตาเรียนอย่างมีความสุข และหลังจากนี้การไฟฟ้านครหลวงจะเตรียมเข้าปรับปรุงระบบไฟฟ้า เพื่อสร้างความปลอดภัยให้อีก 60 โรงเรียน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ กนิกาโสภักดี รายงาน
One News ตรงไปตรงมา